โอ้โห การแต่งกาย การแต่งกาย แน่นอนจริงๆ โอ้โห เล่นของ เล่นของ มีเล่นของ การแต่งกายจัดเต็ม โอ้โห ไหว้ทุกมุม ไหว้ทุกมุม ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งแกว่งนะครับ อย่าเพิ่งแกว่ง อย่าเพิ่งแกว่ง นิ่งๆ แนะนำตัวนิดนึง เอาใหม่ เอาใหม่ แนะนำตัว แนะนำตัว โอ้ย เป่าอย่างเดียวเลย แนะนำตัวนิดนึง ภาษาเขมรก็ได้
เอาคุณเอาจุดๆ เนี่ยผม
ผมมามองแต่ผมเนี่ย กรรมการอยู่โน่น เออ อ้อนกรรมการอยู่โน่น อ้อนกรรมการ อ้อนภาษาไทยด้วย แปล แปลด้วย แปล เออ แปลด้วย แปลด้วย
ผมชื่อนายพาเข้าเมือง
อ้าว พอให้แนะนำตัวกันยาว เอา โอเค รอฟังเสียงนกหวีดจากกรรมการก่อนนะครับ แล้วค่อยเริ่ม ถ้าพร้อมแล้วพยักหน้าบอกกรรมการด้วย พร้อมยัง พร้อมยัง พร้อมยังนะครับ อ้าว พร้อม หมดเวลา โอ้เพื่อนหมดแล้ว โอ้ เอามาอีก โอ้ย จะมาอ้อนเพื่อนดูเนาะ เอา ขอเสียงปรบมือให้หน่อย ถูกใจเธอว่ะ เออ ลีลาไม่ธรรมดา มีอะไรจะพูดอีกไหม มีอะไรจะพูดอีกไหม
พูดได้ครับ เต็มที่อะเนาะ เต็มที่อะ
อ๋อ เต็มที่ เต็มที่ โอเค โอเค ขอบคุณมาก พอ พอ เอา ขอบคุณมากครับแม่ โอ้ ลีลาใช้ได้ เสียงใช้ได้ ลีลา